สวัสดีพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้อง ตะวันขึ้นก่อนใครในสยามครับ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี อากาศเย็นครับ อากาศดีมากๆ เลย เหมาะสำหรับนั่งกินกาแฟ ตอนนี้ผมมาเบิ่งอันสูบน้ำนะครับ สูบน้ำ เพราะว่าเพิ่นสิได้ลอกคลองมื้อนี้นะครับ รถมาละ รถก็พร้อมแล้วครับ อีกสักครู่นะครับ ตอนนี้กำลังสูบน้ำออก เพราะว่าสิได้เบิ่งว่าเฮ็ดไปทางใดแน่นะ ครับพี่น้อง อู้ อากาศเย็น อู้ ดูสิ บรรยากาศดีมากๆ เลย บ่แน่อาจสิได้กลับบ้านแพงมื้ออื่นนะครับ เพราะว่าเพิ่นส่งเพลงมาให้ วันนี้ต้องเก็บมะละกอออกนะครับ เพราะเขาจะดุด ครับพี่น้องนะครับ เริ่มบกหลายเติบละ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อากาศดีมากเลย สูบน้ำออกนะครับ เพราะว่าเพิ่นสิลอกคลองออก เฮ็ดงามๆ เลยครับ ลอกคลองทำสวยๆ เลยครับ จะเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ อากาศดีนะครับ ยามเช้าๆ มาเที่ยวเด้อพี่น้อง ถ้ามันแล้วก่อนว่า ถ้ามีเงินเฮ็ดก็ไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง หาเงินไปเรื่อย เฮ็ดไปเรื่อย บ่เหลือดอกพี่น้อง ก็มาเฮ็ดนี่ล่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาจกสระ แล้วก็จะทำครัว พุ้น หม่องยายหลอยอยู่พุ้น สิเฮ็ดครัวนะครับ เฮ็ดอันหม่องกระจายสินค้า ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มครับ แปดเก้าซุ้มนั่งอยู่นี่ เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ สุดยอดนะครับ อันนี้น้ำอันนี้มันสิมีอันซึมออกมาตลอดนะครับ น้ำมีตลอดปีนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง ตะเว็นขึ้นครับ โอ้ สูบใส่นี่เลย แจ๋ว อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็น อากาศหนาวๆ นะครับ 6 โมง น้ำไหลแฮงบ่
เต็มสาแล้ว
ฮะ เออ เออ ไปเอาโลด
เอามาแล้ว
เดี๋ยวไปจ่ายแล้วเทื่อเดียว
เต็มสาเลย
ให้มันเต็มโลด จักหน่อยเฮาก็เริ่มงานแล้วนี่เนาะ
ไป เราจะเข้ามา เราจะเข้ามาเบิ่งมื้ออื่นเด้อ
เออ มื้ออื่นข้อยอาจสิได้กลับ
กลับจักโมง
สวยๆ พุ้นแหละ
โอ้ ทันอยู่ดอก ข้อยให้ลาวเข้ามาแต่เช้า
9 โมง 10 โมงพุ้นล่ะ
เออ สิให้ลาวเข้ามาคุยกับเจ้าแต่เช้า
เพราะว่าอัน มันสิมีงานวันที่ 10
โอเค โอเค แล้วข้อยสิอันนี้เองดอก ข้อยสิเบิ่งเอง
เออ
ให้เขาปรับ ให้เขาปรับ ให้มันหาบกันบ่
ก็พยายามให้มัน
ให้ต่ำ
บ่แม่น ให้มันส่ำกันหั้นนะ ปรับมันส่ำกัน
โอ้ย โล อุ้ย หนักเลย พอส่ำกัน
บ่ ก็บ่ส่ำปานใดฮะ ให้มันเรียบๆ หั้นนะ
อ๋อ
ให้มันเรียบๆ สวยงาม
โอเค
เบิ่งให้มันสวยงาม
มันสิมาหนักหม่องนี่แหละ หม่องสูงๆ
บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับผม ครับ อากาศดีมากๆ เลยนะครับ
โอ้ย ได้เชือดมื้ออื่นเนาะ
มาเบิ่งความเรียบร้อย โอ้ย พวกนี้ ต้นหญ้า โอ้ย ดอกบักม่วงไหม
สุดยอด
บักม่วงครับพี่น้อง ย่อยใส่ขี้ดินเลย ป๊าป๊าสตีฟเห็นคลิป ดีใจขนาดเลย
อีหลีบ่
อยากมาเที่ยว
เออ
ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะสิไถเขาออกไป กบลงไปข้างล่างให้มันทำกัน นี่ก็สิมีซุ้มหนึ่งอยู่นี่นะ แต่ว่าอาจจะบ่มี เห็นมันใกล้ห้องน้ำ
เออ
บ่มี อยู่นี่อาจจะบ่มี อาจสิปลูกต้นไม้เนาะ ยายโรยแท่นี้เนาะ
แม่น
ปลูกต้นไม้ หม่องเฮ็ดต่อไปแบบดอกไม้ดอกหยัง
เอานี่ ซี้นะ ทานตะวันเป็นยังบ่ล่ะ
ก็จั่งละจั่งว่ากันบ่ยาก
ไถออกเป็นสวนไถทานตะวัน
แม่น ไถออกเป็นสวนปลูกดอกไม้เลยนี่
แม่น
ป๊าด บักม่วงพี่น้อง ดอกอยู่ใน แต่ว่าจักสิจับจักบ่ ม่วงก็ได้
ตะปูเด้อเจ้า
เห็นอยู่
เขาสิหมดบ่ยาก
เดี๋ยวก็สิได้มาอีก แล้วงาน
ฮะ
แล้วงานก็สิได้มาอีก
ได้มาอีกบ่
มาแล้วเนาะ แล้ววันที่ 15 16
อ๋อ
ไปๆ มาๆ แหละ ป๊าด พี่น้อง อากาศดีคัก อากาศยามเช้าๆ นะครับ ตะวันขึ้นที่โขงเจียม พี่น้อง ตะวันขึ้นที่โขงเจียม อากาศดีครับผม โอ้ สายไฟบ่ถืกน้ำบ่ บ่ถืกเนาะ คำสอนพัดเก็บสายไฟอยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ คำสอนเมือแล้วบ่นี่
ยัง
โอ้ เราไปหดทางพุ้นบ่ พาพี่น้องไปเบิ่งอันสวนทางพุ้นกันจักคราว อากาศบ่ต้องพูดถึงนะครับ เรื่องอากาศพุ้น พี่น้อง สวรรค์บนดิน โอ้โห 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 ฟ้าวใหญ่เด้อ หมากไม้หมากไรก็ได้ ต้นทุเรียนก็โอเคไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ตายแน่ก็มี ห่าแดกดาก ต้นนี้ก็เสร็จนะครับ เออ ตายละหนึ่ง พุ้น ต้นนั้นก็ติด ติดแน่ตายแน่พี่น้อง ตายก็หลาย ติดก็หลายนะครับ ซุมนี่ติดเลย ซุมนี่ หนึ่ง ติด แต่ว่าก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ก็ติดนะครับ ซุมนี่ติดนี่ ตายหมดเลย นี่ก็ติดครับ โอ้ งาม งามอยู่ครับพี่น้อง โอ้ เสร็จหมดเลยทุเรียน นี่ก็ติด ตาย เอา หาพันธุ์ใหม่ๆ มาใส่ ตายกะถิ่ม ตายแน่ติดแน่ คละเคล้ากันไป มันปลูกยากนะครับ ต้นนี้ก็ 4 ปีแล้วนี่ นี่ครับ เพิ่นกำลังออกดอก แต่ว่าสิหมากบ่เท่านั้นล่ะ พุ้นพี่น้อง พุ้นดอก หมากนะแม่เนาะ พุ้น ฟิวนี่ครับพี่น้องครับ หาจักหลายหน่วยอยู่บ่ พุ้น นี่ครับ กำลังออกดอกครับ ไฮไลท์เลยนะครับเนี่ย ไฮไลท์เลยนะครับ นี่กำลังออกดอกซะนั้น ต้องหดน้ำบ่ หดน้ำหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องนะครับผม ม่วงกระดอกละพุ้น อันนี้ก็จะเป็นลำไยเงาะนะครับ เลาะสวนยามเช้าๆ ครับพี่น้อง มาเด้อ คันแล้วก็มาเที่ยวเด้อพี่น้อง สิพากางเต็นท์นอน บูธดอกหม่องนอน หลายขนาด ที่นอนเยอะแยะเลย ใครอยากจะมาเที่ยวให้โควิดซาก็มานะครับพี่น้องเอ๋ย โอ้ อากาศดีครับ อากาศดีมากๆ เลย เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนจักคราว อยู่ดีมีแฮงครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ